สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะขี่เจ็ตสกีในทะเลนะครับที่สุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นใช้อาวุธปืนนั้นยิงขึ้นฟ้านะครับ สามสี่ นัดเขาบอกว่าเป็นการป้องปราม ไม่ให้ทางฝั่งของชาวประมงในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่เนี่ยเข้าไป จับหอยแครงไปตักหอยแครงซึ่งเขาเองเนี่ยลงทุนสองล้านกว่าบาทในการซื้อมาแล้วมาเลี้ยงเอาไว้ที่ขนำซึ่งห่างจากชายฝั่งไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร แน่นอนนะครับสิ่งที่เขาบอกมาคือข้อตกลงของทางจังหวัดเองสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะฮะที่มีต่อชาวประมงต่างๆนานาในสุราษฎร์ธานีก็คือบอกว่าจากชายฝั่งสามารถที่จะลงไปจับ หอยแครงได้เนี่ย หนึ่งพัน เมตรเท่านั้นจะไม่มีการเกิน หนึ่งพัน เมตรออกไปเขาว่าอย่างนั้นก่อนนะคุณผู้ชมครับแต่ขนำของเขานั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรและเลี้ยงหอยไว้เพราะฉะนั้น การที่จะลุกมาเลย หนึ่งพัน เมตรเขาบอกเป็นไปไม่ได้จริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมครับผมเองเนี่ยได้มีการบันทึกเทปเอาไว้เมื่อวานนี้นะฮะคือได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่ยิงปืนเลยก็คือคุณสันตินวลเสนหรือว่าอาร์มกับอีกคนหนึ่งนะคือกำนันประเสริฐชันจุกรนะฮะคือคุยกันเรียบร้อยทั้งสองท่านปรากฏว่าตอนแรกจะนำเทปนี้ออกอากาศในวันนี้แต่มีมีความคืบหน้าเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะทำเป็นแบบกึ่งเทปกึ่งสดครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเปิดภาพเมื่อวานนี้ที่สัมภาษณ์ทางทั้งสองท่านเอาไว้ให้ดูก่อนว่าที่มาที่ไปเรื่องราวของเขาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะเราจะพูดอีกมุมมองหนึ่งด้วยว่าอีกมุมมองหนึ่งเป็นอย่างไรไปดู ในห้องส่งเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ วันนี้นะฮะเราพูดคุยกับทางคุณสันตินวลเสนครับเป็นเจ้าของหอยแครงนั้นนะครับแล้วก็ยังมีกำนันประเสริฐชันจุกรครับเป็นกำนันตำบลลีเล็ดนะฮะอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับ ฝั่งนู้นเป็นกำนัน
ครับ
นะฮะวันนี้กำนันก็จะมาให้ถ้อยคำที่เรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงในบางมุมด้วยเพราะว่าถูกเหมือนกันโดนเหมือนกันเรื่องแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะแล้วฝั่งนี้ก็คือทางฝั่ง คุณอาร์ม
ครับ
นะฮะอาร์มก็เป็นคนที่ไปก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้า
ยิงปืนครับยอมรับ
ยอมรับนะครับ
ยอมรับ
เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอาร์มครับเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดได้ยังไง
เท้าความตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เชิญครับ
ผู้ว่าสั่งให้นายอำเภอบรรเจิด ไปแบ่งเขต
ผู้ว่าสุราษฎร์นะ
สุราษฎร์ธานีครับแบ่งเขตระหว่าง หนึ่งพัน เมตรออกจากชายฝั่ง ระหว่างผู้เพาะเลี้ยงหอยแครงกับชาวประมงพื้นบ้าน
อืม
ก็ได้มีการแบ่งเขตเรียบร้อย
ครับ
พอแบ่งเขตเสร็จก็สั่ง
อันนี้ปีไหนฮะ
ปีนี้นะครับ
ปีนี้เลยนะฮะ
ครับ แล้วก็สดๆร้อนๆก็สั่งให้ชาวบ้านสามารถตักหอยแครงที่เกิดเองตามธรรมชาติในพื้นที่ หนึ่งพัน เมตรห่างจากชายฝั่งออกมา หนึ่งพัน เมตรเพื่อมาขายกับผู้ประกอบการได้
อืม
ผมกับทางบ้านก็โอเคดีใจขายในราคาไม่ไม่ไม่สูงเกินเราก็ไปซื้อพอเราไปซื้อปุ๊บเราก็มาลงในพื้นที่ของเรา ลงได้ประมาณ หนึ่งเดือนได้แล้วครับ แต่ว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนมันก็มีเหตุการณ์ที่ลุกลามแล้วชาวบ้าน ชาวบ้านออกมานอกเขตพันเมตรเข้ามา หน่วยงานรัฐไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้
อ่ะโอเคงั้นผมขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะฮะคือมันมีข้อตกลงอันนี้มีมีเป็น เป็นเอกสารให้ดูเลยใช่ไหมฮะมีเอกสารไหมมีไหมฮะกำนัน
จริงๆ <coughs> เอกสารอยู่ที่ในจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
แต่มีข้อตกลงนี้
มีข้อตกลงทุกคนรู้ครับ
ออกโดย
ออกโดยจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
ออกโดยจังหวัดสุราษฎร์ผู้ว่าสุราษฎร์รับทราบเรื่องนี้อย่างดี
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับ
ห้าเจ็ดนะฮะคือ
ทุกคนรู้
อ่ะผมผมผมขออนุญาตวาดแบบนี้นะผมไม่มีกราฟิกตรงนี้เป็นชายฝั่งคุณผู้ชมฮะ นี่เป็นชายฝั่งนะฮะ คือชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขามีข้อกำหนดอยู่ในสุราษฎร์ธานีอยู่แล้วว่าสามารถเอาเรือเนี่ยออกมาในระยะ หนึ่งพัน เมตรตรงนี้ผมเขียนไว้เนี่ยนะฮะคุณสามารถไปตักหอยแครงได้ ถูกไหมฮะตักหอยแครงได้แต่ถ้าเลยพันเมตรขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ ถูกไหมฮะไม่ได้ของคุณเนี่ยก็ไปมีเรียกว่าเป็นขนำเป็นขนำอยู่ในทะเล
ครับ ใช่ครับ
อยู่ประมาณนี้ถูกไหม
ครับ
นี่คือพันเมตรถ้าอยู่ตรงจุดนี้คือประมาณกี่เมตรจากชายฝั่ง
ถ้าว่าจาก จี พี เอส น่าจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร
หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตามข้อตกลงแล้วชาวบ้านชาวช่องไม่สามารถที่จะออกจากชายฝั่งแล้วเลยพันเมตรขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรแล้วไปจับหอยแครงได้
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ แต่อันนี้คือเขาเลยขึ้นมา
ครับ
โอเค ประเด็นมันก็เกิด
ประเด็นเกิดแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่สามารถควบคุมฝูงชนได้ เข้ามาเป็นระนาวครับ บางแปลงก็ยกมือไหว้ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดชิบหายเป็นแถวผมขออนุญาตใช้คำ
อืม
จนมาจอยอยู่หน้าของผม
มากันกี่ลำ
นับไม่ถูกครับ
วันนั้นวันที่เท่าไหร่
วันที่เข้าของผมใช่ไหม
อ่า
เมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเช้าน่าจะอยู่ประมาณ
อ่า เมื่อวันที่สิบเมื่อวันที่สิบเมื่อวันที่สิบ
เจ็ด วันที่สิบ เจ็ดโมงเช้าจนถึงแปดโมงเนี่ยโดยประมาณ ผมขี่เจ็ตออกไป
ฮะ
โหผมเห็น
อืม
แบบ พอเห็นภาพแบบนั้นมันวูบมาเลยครับ แล้วก็ผมก็ตัดสินใจโอเคกดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อไลฟ์สดพอไลฟ์สดปุ๊บผมก็ไปถึงพื้นที่ ผมบอกว่าพวกนั้นนะผมขอแต่ว่าผมใช้เสียงดังนะ ผมขอความเห็นใจเพราะว่าหอยแปลงเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยผมไปซื้อจากพวกน้าๆมาที่ผู้ว่าสั่งให้พวกน้าๆไปตักมาขายผู้ประกอบการแล้วผมเอามาเลี้ยงแล้วถ้าพวกน้าๆมาตักแล้วผมจะทำไงขอให้ออก ไม่ออกผมก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
กี่นัด
ดูในไลฟ์สดได้เลยผมจำไม่ได้หรอกครับ
อ่ะเปิดดูฮะลองดูนะ
นัดต่อไปปุ๊บ พวกนั้นนะ ห้อยตรงนี้ พวกมันไปซื้อจากแค่ผู้ว่าสั่งให้หมดติ้นไปตัก ถึงพอติ้นมาข้าวโอ้พุ่มหมด หินใจเห็นมั่งอ่ะ คอยออก ออกไม่ออก ออก ไม่ออกกูยิงตายมัน
สามนัด
ออก
นี่นะฮะ
ไม่ได้ความที่บ้านของเลย ออกตอนนี้เลย สองนัดแรกผมยิงคู่นะ
คือตอนแรกเลยเนี่ยที่คุณ คุณเองเนี่ยพยายามอาร์มเองพยายามที่จะปล่อยเขาออกไปตอนแรกพูดด้วยสันติวิธีก่อนเลย
ผมร้องแล้วพูด
ร้องไห้ด้วย
ครับ พอผมยิงปืนขึ้นฟ้าเสร็จผมขี่ไล่สักพักหนึ่งมายกมือไหว้ผมทำไมตอนที่ผมยกมือไหว้ขอความเห็นใจไม่เคยเห็นใจผมเลย
อ๋อเขายกมือไหว้คุณเหรอ
ทำไมครับ ยกมือไหว้ผมทำไมผมแค่ยิงปืนขึ้นฟ้า แต่ตอนที่ผมยกมือไหว้ขอร้องขอความเห็นใจทำไมไม่เห็นใจผมอะ
เข็นบอกคุณลงทุน ไปเยอะมาก
สองล้านสองครับ
ในการไปซื้อหอยครั้งนี้มานะแค่ครั้งนี้ถูกไหม
ครับ ครับ
ไปซื้อจากคนกลุ่มนี้แหละ
พี่ผมผมอธิบายหน่อยหอยแครงโลละแปดร้อยอ่ะ
อืม
กระสอบหนึ่งสามสิบเอ็ดกิโลกระสอบเท่าไหร่
อืม
ผมซื้อมาร้อยกว่ากระสอบ
ครับ
พี่คูณมูลค่าได้เลย
แล้วก็เอามาปล่อยไว้ในนี้เพื่อที่จะเลี้ยงให้มันโตขึ้น
ครับ เพื่อที่จะเลี้ยงให้พอประมาณแล้วเราก็ย้ายออกไปอีกแปลงหนึ่ง
แล้วก็เอาไปขาย
ครับ
ถูกไหมฮะก็คือไปทำกำไร
แล้วแล้วพอผม เนี่ยตามคลิปเลยพอผมไล่ไล่ได้เสร็จ ชาวบ้านออกไปปุ๊บมีคนร้องเรียนให้ นายอำเภอพุนพินกับ ท่านกำนันมา ดูพื้นที่และจับกลุ่มผมพอ พอพอพอเขาเข้ามาจับกลุ่มผมปุ๊บชาวบ้านแห่เข้ามาเลยครับ เหมือนกับผมเป็นโจรอ่ะผมแค่ป้องกันทรัพย์สินชาวบ้านแห่เข้ามาพอผมโดนดำเนิน
ฮะ
ดำเนินการแบบนี้ชาวบ้านแห่เข้ามาตักหอยเลยไม่ได้แห่อะไรนะมาตักหอยต่อครับมามาป้อนต่อ
สรุป สรุปเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วหน่วยงานรัฐไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์อะไรได้เลย ผมบอกแล้วว่ารับผิดชอบด้วย เพราะก่อนหน้าที่ผมยิงผมยิงเสร็จผมไล่คุณเสร็จผมขึ้นบนขนำที่บ้านโทรมาบอกให้ผมออกมาจากตรงนั้นก่อนเดี๋ยวตำรวจจับผมบอกจับเลยไม่เป็นไรผมยิงจริง
อืม
ผมยิงขึ้นฟ้าผมมาจับผมเลยไม่เป็นไรผมไม่หนี อันที่จริงอ่ะเขาสามารถดำเนินการโดยการเรียกผมไป สอบสวนได้พี่ไม่จำเป็นต้องจับตอนนั้นแต่พอเข้ามาปุ๊บชาวบ้านก็เอาใหญ่เลยครับเข้าระนาวเลยมันจะมีไลฟ์สดคลิปสอง
ครับ
ผมบอกเลยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบด้วย
สรุปแล้วไอ้หอยที่คุณป้องกันเอาไว้และพยายามที่จะเอาชีวิตคุณเองเนี่ยลงไปเพราะบอกว่ามีคนจ่อปืนมาหาคุณด้วยเนี่ยนะ
แล้ว มีครับมีมีอยู่มีอยู่สองคนอีกคนนึงหนังสติ๊ก
เออ
และอีกคนนึงมีปืนสีดำๆผมผมดูไม่ถนัดแต่ผมเร็วมากและผมต้องขี่เจ็ตรีบออกมาพี่ดู
สุด คือเรียกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเอาชีวิตคุณเข้าไปปกป้องหอยแครง คุณถูกตำรวจเอาตัวไปปรากฏชาวบ้านก็ก็ยังกลับเข้ามาเอาหอยแครงของคุณไปจนได้เนี่ยนะ
ครับ อย่าเรียกว่าชาวบ้านเรียกว่ากลุ่มโจรดีกว่าทำแบบนี้
อุ้ย คนกลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่ไหม
ทั้งทั้งพื้นที่ทั้งนอกพื้นที่ครับ
มากันให้ลืมไปหมดเลย
พี่ผมไม่มีอะไรต้องเสียแล้วผมมาตัวผมมาตัว แล้ว ถ้าผมไม่เอาปืนมาผมไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าชาวบ้านเป็นพันคนผมมาแค่ผู้ชายคนเดียวผมตัวไม่ได้ใหญ่เหมือนพี่อ่ะ
เออ
ผมมีไม้หนึ่งอันผมยังสู้เขาไม่ได้เลย
ปืนกระบอกนึงยังสู้ไม่ได้เลยผมว่ามากันขนาดนั้น
ถูก
ถูกไหมฮะ
ผมสมมติว่าผมมีปืนทั้งหมดทั้งหมดในสมมติผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่สมมติว่ามีห้าสิบนัด ผมยิงตายคนละนัดคนละนัดคนละนัดเหลืออีกเท่าไหร่
อืม
ชาวบ้านเหลืออีกเท่าไหร่
มากันประมาณกี่คน
นับไม่ถูกครับ
เป็นหลายร้อยไหม
เป็นพันนะผมว่า
ฮะ
พันเกิน
มาเป็นพันคนเนี่ยนะ โอ้โหนี่นะคุณผู้ชมคือเรือเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเขามาจอดดูเฉยๆนะฮะเขามาเพื่อที่จะลุกเข้ามาในพื้นที่ของคุณ
ครับ
ผมย้อนกลับมานิดนึงคุณอาม เมื่อกี้ที่ผมคุยกับคุณใบก็คือตรงนี้เป็นชายฝั่งนะฮะนี่ชายฝั่งนะฮะนี่คือ หนึ่งพัน เมตรที่มีเขามีข้อกฎหมายหรือเรียกเรียกเป็นข้อกฎหมายได้ไหมหรือเป็นข้อตกลง
ข้อตกลง
ข้อตกลงครับ
เป็นข้อตกลงแล้วกันอ่ะเป็นข้อตกลงนะฮะคือชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นต้องรู้กันดีอยู่แล้วว่าห้ามเกินพันเมตรขึ้นมา
ครับ
ให้อยู่ได้ในนี้ที่จะไปจับหอยจับอะไรอย่างนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นขนำคุณ แล้วคุณไปอยู่ขนำนี้ได้ยังไง
อยู่คือ
ไม่ขนำอันนี้คุณไปสร้างได้คุณไปซื้อใครเข้ามาหรือว่า
ซื้อต่อจากชาวบ้านที่ปักจองด้วยซ้ำครับ
ตรงนี้เขามีเอกสารสิทธิ์มีอะไรยังไงเหรอ
ตลอดชีวิตผมที่เลี้ยงหอยแครง ผมไม่เคยปักจองแม้แต่คืบเดียวแม้แต่ศอกเดียว
อืม
ผมซื้อต่อจากชาวบ้านมาทั้งนั้น
อืม
มันเหมือนกับที่ดินแหละพี่ พอเรามีที่ดินห้าร้อยไร่ก็หาเป็นนายทุนแล้ว แต่ทำไมอ่ะ คุณขายทำไมอ่ะ คุณหวังเงินแค่ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อของที่คุณต้องการแต่ทำไมคุณไม่หากินทำให้มันออกผลออกดอกเพื่อจะเอาเงินมาใช้ล่ะ
อืม เดี๋ยวนะฮะอาร์ม
มาขายพวกผม
คือสิ่งที่ที่ที่ผมอยากรู้ก็คือตรงเนี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะขายกันด้วยเหรอ
เขาขายเป็นขายสิทธิ์
ขายเป็นขายสิทธิ์
ครับ
แล้ว ข้อกฎหมายกำนันข้อกฎหมายมันมีกำหนดเอาไว้เหรอ
ไม่มีกำหนดว่าห้าม
ไม่มีครับ
ไม่มีห้าม
ไม่มีห้ามคือใครจะไปจับจองก็ได้
ใช่ครับ
<coughs> โทษฮะไปจับจองก็ได้เหรอ
คืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมสรุปก็คือว่า เดิมเหมือนกับปีห้าเจ็ดมีการบุกรุกพื้นที่เข้าไปในเขตหนึ่งพันเมตรมากนะ แล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่ามีโดนมีโดนชาวบ้านเนี่ยร้องเรียน คือเป็นประมงพื้นบ้านร้องเรียนทีนี้ปีห้าเจ็ดนะครับปีห้าเจ็ด ส่วนราชการทั้งจังหวัดเนี่ยก็พยายามจัดระเบียบก็ในในที่ตกลงในที่ในที่ประชุมใหญ่นะครับ มีทั้งตัวแทนชาวบ้านเกือบทุกหมู่บ้านเจ้าที่ของรัฐผู้ประกอบการนะครับตัวแทนตำรวจทหารทั้งหมดนะครับ มีมติในที่ประชุมนะไกลเกลี่ยแล้วนี่มีมติในที่ประชุมว่าในเขต หนึ่งพัน เมตรเนี่ยห้ามมีการเพาะเลี้ยงหอยแครงเด็ดขาดนะครับปีห้าเจ็ดหลังจากนั้นมีประกาศจังหวัดให้รื้อถอน ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านที่มีการบุกรุกพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในเขต หนึ่งพัน เมตรทุกหมู่บ้านต้องรื้อถอนออกทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ทีนี้ปีนี้นะครับปีนี้ในเขตปีนี้หอยเม็ดใน หนึ่งพัน เมตรในเขตพื้นที่ผมเนี่ยในในเขตพื้นที่น้องอาร์มเนี่ยไม่มีหอยเกิดนะครับเพราะนั้นหอยก็จะเกิดเกิดในเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์
ครับ อืม ครับ
ทีนี้คนในเมืองสุราษฎร์เนี่ยชาวบ้านก็จะไปตัก
อืม
นะครับไปตักจริงๆนะครับก็คือว่าในเมืองสุราษฎร์ปีนี้ต้นปีนะครับมีการบุกรุก พื้นที่ หนึ่งพัน เมตร
อือหือ
และเมื่อบุกรุกเสร็จแล้วเนี่ยมีการสร้างขนำในเขต หนึ่งพัน เมตรด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อลูกหอยมันเกิดลูกหอยจะเกิดต้นเดือนกุมภา
ครับ
นะครับแล้วก็ต้นเดือนพฤษภาเนี่ยก็เริ่มที่มีการตักลูกหอยมาขายกัน
อืม
ทีนี้เมื่อชาวบ้านไปไปตักในเขตที่มีการบุกรุกก็คือเขต หนึ่งพัน เมตรเนี่ยมันก็มีเรื่องร้องเรียนมาตลอดนะครับทีนี้พื้นที่ที่น้องอาร์มเลี้ยงเนี่ย
โอเค
กับพื้นที่ที่หอยแครงมันอยู่กันละอำเภอกัน
อืม
อยู่ห่างกันประมาณแปดกิโล เพราะฉะนั้นเราซื้อจากที่นู่นมาเลี้ยงที่นี่ ทุกคนรู้ดีว่าซื้อมาจากที่นู่นแล้วเอามาเลี้ยงที่นี่ เพราะนั้นในหนึ่งแปลงในหนึ่งแปลงสมมติหนึ่งแปลงน้องอาร์มเลี้ยงเนี่ยแปลงอื่นๆรอบข้างที่ไม่ได้ปล่อยหอยก็จะไม่มีหอย
คือไอ้ตรงนี้หนึ่งพันเมตรมันไม่มีหอยแล้วเหรอ
คือในพุนพินไม่มีนะครับปีนี้ในในเขต
คือไม่มีเพราะฉะนั้นชาวประมงชาวบ้านก็ต้องมาเอาจากของเราของของของ
ไม่มีครับ เขาไปตักจากเดิมเนี่ยเขาตักจากอำเภอเมืองแล้วก็น้องอาร์มก็ซื้อจากอำเภอเมืองก็มาปล่อยที่นี่ห่างกันประมาณแปดกิโลเมตร
เอ๊ะแบบนี้ไม่เรียกว่าปล้นเหรอ
ผมผมพาพี่ไปลงพื้นที่ได้ครับ
ไปพิสูจน์ได้พิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้หมดเลยครับ
ไม่อย่างนี้เขาเขาไม่เรียกว่ามามาปล้นเราเลยเหรออย่างเงี้ย
หมดเลยครับ
ก็ผมบอกแล้วมันไม่ใช่ชาวบ้านมันกองโจร แล้วผมโดนดำเนินคดีผมต้องลงตัวอย่างเงี้ย
เออแต่ไอ้คนที่มาเอาหอยเราไป
แล้ว แล้วแล้วหลังจากหลังหลังผมไป
ลอยนวล
เละเลยครับพื้นที่ผมหอยหมด แต่ผมโดนอย่างนี้ครับ
แต่ไอ้สองล้านกว่าที่เราลงทุนไปมาลายหายสิ้น
ถูก
กับชาวบ้านเหล่านี้เอาหอยเราไปหมดแล้ว
ครับ
ตกลงคุณไปมอบตัวหรือเขามาจับ
เขามาจับแต่ผมบอกเลยผมไม่หนีมาจับได้เลยเพราะเพราะ
คือเขามาจับแล้วคุณได้บอกไหมว่าพี่เอาตัวผมไปตรงเนี้ยพี่ช่วยดูแลปกป้องหอยผมก่อน
พี่ในไลฟ์สดคลิปที่สองของผมผมบอกเลยว่ารับผิดชอบได้ไหมควบคุมสถานการณ์อยู่ไหม
เจ้าหน้าที่ว่ายังไง
เจ้าหน้าที่ไม่พูดอะไร แล้วความเป็นธรรมของผมอยู่ตรงไหนครับผมถามหน่อยผมขอเลยความเป็นธรรม ไม่ใช่แค่ผมแปลงเดียวนะที่มีปัญหาผู้เพาะเลี้ยงหลายรายแล้วที่โดนแต่ผมเป็นแปลงแรกที่ยิง
เออกำนันเคยโดนอย่างนี้ไหม
โดนครับ
มีอย่างนี้เหมือนกัน
ก็ลักษณะแบบเดียวกันนะเพราะว่า คือจริงๆของผมเนี่ยอยู่ในเขตประมาณ สองพัน เมตรนะ สองพัน เมตรก็โดนนะครับโดนแล้วก็รายอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองเนี่ยขนาดหอยใหญ่นะครับหอยขนาดแปดสิบตัวเก้าสิบตัวกิโลเนี่ย ก็โดน
อืม
นะครับเพราะนั้นจริงๆเนี่ยผมมองว่า ถ้ามันเป็น มติแรกเนี่ยว่าในเขตเขต หนึ่งพัน เมตรเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปไปเอาเก็บผลประโยชน์ได้แต่นอกเขตที่เขาทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหมายถึงว่านอกเขตที่เขาไปซื้อแล้วเอามาปล่อยล่ะแล้วคุณใช่ครับใช่ครับเอาตามมติเดิมเนี่ยมันก็จะดีที่สุดทีนี้
อืม อย่าไปยุ่งกับเขา
อยู่ๆนะครับเขาจะมาพูดเรื่องกฎหมายผมผมบอกได้เลยนะครับว่า
กฎหมายอะไรเขาจะพูดเรื่องกฎหมายอะไร
ถ้า กฎหมายเรื่องของพื้นที่พื้นที่ผิดหรือไม่ผิดผิดหรือถูกเนี่ย
ว่าที่ไปอยู่ตรงนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือคือจริงๆนะครับผมมองได้เลยผมพูดสามารถพูดได้เลยว่าถ้ามติจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกไม่ให้เลี้ยงพวกเราก็จะไม่เลี้ยงใครจะกล้าไปเลี้ยงล่ะครับ
เออ
แต่ว่ามติจังหวัดปีห้าเจ็ดมันบอกว่า ห้ามไม่ให้เลี้ยงในพื้นที่ หนึ่งพัน เมตรเด็ดขาด
เอาละครับนั่นก็เป็นเทปบรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะที่ได้มีการสัมภาษณ์เอาไว้ตอนแรกตั้งใจจะนำทั้งหมดเนี่ยนะฮะ on air ในวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่ว่ามันมีบางเรื่องนะฮะที่เหมือนกับมีประเด็นที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกไปฮะขอทำเป็นประเด็นลักษณะเหมือนกับเป็นเทปด้วยกึ่งสดด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ได้ทราบมุมมองหนึ่งไปแล้วนะฮะของทางผู้ประกอบการเขาก็คือทางอาร์มกับทางกำนันนะครับว่าเขานี่ก็ไปซื้อหอยมาแล้วก็มาเลี้ยงในพื้นที่ที่นอกเหนือจากการข้อต่อรองกันตั้งแต่แรกนะฮะทางจังหวัดก็คือ หนึ่งพัน เมตรแล้วก็ไปอยู่ในขนำนะฮะแล้วก็ไปเลี้ยงเอาไว้ในคอกหลังจากนั้นก็มีชาวประมงเนี่ยไปจับหอยของเขาในคอกซึ่งเขาไปซื้อมาจากประมงเหล่านี้เนี่ยแหละฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเกิดเรื่องราววิวาทะกันแล้วก็ยิงปืนข่มขู่กันเนี่ยนะครับแต่แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาที่เราจำเป็นต้อง เข้าไปคุยกันในเบรกสองซึ่งจะไม่ได้เป็นเทปเมื่อวานนี้แล้วก็คือเรื่องราวของ ขนำเหล่านี้ที่เมื่อกี้มีการพูดถึงว่าไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรของทะเลที่ออกไปจากฝั่งนะฮะห่างจากชายฝั่งไป หลายคนถามว่า แล้วไปสร้างได้ยังไงเอกสารสิทธิ์มันมีไหมแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ที่บอกว่า หนึ่งพัน เมตรที่มีการตกลงกันไว้นั่นคือข้อตกลงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าข้อกฎหมายจริงๆเนี่ยชาวประมงเขามีสิทธิ์ที่จะออกจากชายฝั่งไปสามไมล์ทะเลในการไปจับหอยสามไมล์ทะเลก็คือ ห้าพันสี่ร้อย เมตรคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถามว่าชาวประมงเหล่านี้ออกเกิน หนึ่งพัน เมตรไปผิดไหมตามข้อกฎหมายเขาไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ แต่ถ้าถามว่าคุณไปจับหอยอยู่ในคอกของเขา ผิดไหม ผิดเพราะอันนั้นเป็นทรัพย์ของเขา นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณออกไปเกินพันเกินพันเมตรแล้วไปจับที่อื่นแต่ต้องไม่ใช้เครื่องมือหนักนะฮะต้องเป็นเรือออกไปแล้วก็ไปตักเอาไอ้อย่างเงี้ยผิดไหมไม่ผิดแต่ถ้าเครื่องมือหนักเอาเครื่องจักรกลไปจับผิดไหมผิด ไปยิงปืนขึ้นฟ้าผิดไหมผิดนะฮะไปสร้างขนำผิดไหมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังฮะ อ่ะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้เราดำเนินรายการแบบกึ่งเทปกึ่งสดนะฮะเทปก็คือเมื่อวานนี้ได้มีการสัมภาษณ์สำหรับผู้ประกอบการหอยแครงนะครับก็คือไปรับซื้อหอยแครงมาจากชาวบ้านเอาไปเลี้ยงไว้ห่างจากชายฝั่ง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรไปสร้างขนำเอาไว้นะฮะปรากฏว่าเลี้ยงไว้ในคอกชาวประมงส่วนหนึ่งทั้งนอกท้องถิ่นทั้งนอกพื้นที่ในพื้นที่เนี่ยแหละฮะเข้ามาเป็นพันคนนะแล้วก็มาตักหอยเข้าไปทั้งที่ขายเข้าไปแล้วแล้วเขาเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยนะฮะประเด็นมันเกิดครับบางมุมก็บอกว่าโอเคน่าเห็นใจผู้ประกอบการเพราะเขาอยู่กันไม่ได้แล้วตอนนี้เขาลำบากมากเอาหอยมาลงปุ๊บก็ไปตักของเขาออก แต่ถามว่าประเด็นต่อไป เป็นประเด็นความละเอียดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งเพราะอีกมุมมองก็มองว่าแล้วพวกคุณมีสิทธิ์อะไรไปสร้างขนำอยู่ในทะเลอันนี้ได้รับสิทธิ์จากใครวันนี้นะฮะเราจะพูดคุยกับทางคุณสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนะฮะท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านรองครับเมื่อกี้คงได้ทราบเรื่องราวไปแล้วใช่ไหมฮะ
เอ่อครับครับครับเมื่อกี้ได้ดู
ครับผมท่านรองครับผมถามนิดนึงฮะเจ้าขนำที่ไปปลูกอยู่กลางทะเลเนี่ยเลยจากชายฝั่งไป หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรของผู้ประกอบการหอยแครงเขาเนี่ย จริงๆแล้วปลูกได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ ขนำที่ปลูกในทะเลไม่ว่าในระยะพันเมตรเกินพันเมตรหรือเท่าไหร่ปลูกไม่ได้ทั้งนั้นครับผม
ปลูกไม่ได้เลยใช่ไหมท่านรอง
ใช่ครับผิดกฎหมายครับผม
อ้าวแล้วที่ไปปลูกกันอยู่นี่แหละฮะทุกวันนี้
ก็เป็นการปลูกกันละเลยกฎหมายนะครับบางทีในกรณีที่ ได้รับอนุญาตในการเพาะเลี้ยงเพาะเลี้ยงหอยนะครับที่รับอนุญาตเขาอนุญาตให้ปลูกขนำได้ตามพรบประมงเฉพาะขนำที่เป็นชั่วคราว ถาวรนี่ไม่ได้เลยแล้วกฎหมายปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าขนำแบบไหนปลูกไม่ได้ครับ
ครับแล้วล่าสุดมีการประกาศหรือยังฮะเรื่องของขนำว่าจะต้องรื้อถอนหรือยังไงฮะ
ครับตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวิจวุฒิชินโตได้ออกประกาศนะครับให้รื้อถอนภายในหกสิบวันนะครับ
อืม
และตอนนี้ บางบางขนำก็ได้แจ้งความดำเนินคดีไปแปดขนำแล้วครับผม
อืมผมขออนุญาตถามอย่างนี้นะฮะอย่าอย่าถามว่าเป็นคำถามแรงนะท่านนะ
ครับผม ครับครับครับ
ทำไมเพิ่งจะมาแจ้งตอนนี้ฮะตั้งนานแล้วก่อนที่เขาจะยิงกันเนี่ยทำไมไม่แจ้ง
คือคือมันตอนตอนที่ตอนที่ขนำที่มีการแจ้งแจ้งความในคดีคือขนำที่เกิดเหตุเมื่อมีการที่มีการ ทะเลาะกันแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ อาวุธปืนนะครับ
ครับ
พอเมื่อจับอาวุธปืนแล้วก็การที่มีการแจ้งแจ้งความก็เลยไปแจ้งความตามขนำดังกล่าวนะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่ทำไมไม่ทำมาตั้งแต่เริ่ม
อืม
ความจริงในกรณีเรื่องเรื่องข้อหอยเรื่องประเด็นนี้นะครับมันได้มีการ ได้มีการพูดคุยมาตั้งนานแล้วมีข้อตกลงกันโดย
อันนี้คือเรื่องขนำนะฮะ
อ่า
ครับครับ
คือคือเรื่องขนำนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะฝ่าฝืนนะนะแต่ว่าก็อยู่กันในลักษณะผ่อนปลนนะนะ
อืม ครับ
แต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยเมื่อมีเกิดเรื่องขึ้นมาก็จำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับก็เลยให้เจ้าเจ้าท่าซึ่งเป็น ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องสิ่งลุกล้ำลำน้ำนะครับเพราะเจ้าท่าก็ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ออกประกาศของจังหวัดให้รื้อถอนภายในหกสิบวันทั้งหมดเลยตอนนี้ครับผม
ครับผมขอโทษนะฮะชาวบ้านที่เข้าไปตักหอยในคอกของเขาเนี่ยอันนี้เราตัดเรื่องขนำนะฮะโอเคขนำทางท่านท่านท่านรองบอกเลยว่าผิดไม่สามารถปลูกได้ท่านผู้ว่าประกาศแล้วหกสิบวันเดี๋ยวรื้อแน่นะฮะแต่แน่ๆคือ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ชาวบ้านผู้ประกอบการเนี่ยอย่างคุณอาร์มเนี่ยนะฮะที่ไปไปยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเขาไปมีคอกแล้วก็เลี้ยงหอยเอาไว้ที่เขาไปซื้อมาแต่ชาวประมงชาวบ้านเนี่ยทั้งในท้องถิ่นเอ่ยหรือนอก เข้ามาแล้วไปตักหอยก็ผิดไหมฮะ
ก็ก็ผิดทั้งสองฝ่ายนะครับคือผมเรียนอย่างนี้นะครับในพื้นที่สามไมล์ทะเลคือเขตประมงพื้นบ้านนะครับ
อ่า
ตามปกตินะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ หากินนะครับทำมาหากินในทางทะเลในเขต
อืม
สามไมล์ทะเลหรือ ห้าพันสี่ร้อย เมตรโดยใช้เครื่องมือที่ไม่ผิดกฎหมายคือไม่ใช้เครื่องมือหลักหนักนะครับ
ครับ
ได้ได้เครื่องมือพื้นบ้านเนี่ยสามารถทำได้หมดนะฮะ
อืม
แต่การดำเนินการทำมาหากินนะต้องไม่กระทบกับกระเทือนสิทธิ์คนอื่นนะครับ กรณีที่คุณอาร์มเอาลูกหอยมาเลี้ยงถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นหอยที่ซื้อมามาปล่อยนะครับ ก็คุณอาร์มก็เป็นเจ้าของ
อืม
ประมงพื้นบ้านที่เข้าไปเอาหอยของคุณอาร์มเนี่ย ก็อาจจะมีความผิดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็อาจจะมีความผิดฐาน ลักทรัพย์ถ้าลักทรัพย์โดยการใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดย ลักษณะฉกฉวยเนี่ยกลายเป็นชิงทรัพย์ถ้าสามคนขึ้นไปก็กลายเป็นปล้นทรัพย์อันเนี้ย
ครับ
ก็ก็ก็แล้วแต่และแล้วแต่การลักษณะการกระทำผิดนะครับ
ครับผมท่านครับผมขออนุญาตถามอีกนิดนึงฮะถ้าเกิดว่าสุดท้ายรื้อขนำออกไปแล้วหกสิบวันที่มีการประกาศล่าสุดเนี่ยนะฮะจะไม่มีขนำตรงนั้นแล้ว
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วผู้ประกอบการสามารถไปลงคอกเอาไว้แล้วเลี้ยงหอยตรงนั้นได้ไหม
คือคือเรื่องลงคอกมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ไม่ได้เหมือนกันเอาแล้วข้อตกลงที่บอกว่าสามารถให้เลี้ยงได้แล้วฮะ
ตามกฎหมาย ครับผม คือคือเป็นเป็นเป็นข้อตกลงคือสุดท้ายเนี่ยระหว่างคอกหอยกับ ประมงพื้นบ้านเนี่ยในลักษณะที่อยู่กันแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถามว่า ถามว่าประมงพื้นบ้านแท้จริงนะประมงพื้นบ้านที่เป็น เป็นประชาชนที่อยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีผมได้ลงไปสามจุดแล้วนะครับผมกับทางสอนชนและเจ้า เจ้าท่าจะลงไปคุยกับประมงพื้นบ้าน
อืม
ทุกคนนะครับเขาอยากให้มีข้อหอยอยู่เพราะอะไรหนึ่งข้อหอยเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับทรัพยากรทางทะเลโดยเฉพาะทรัพยากรชายฝั่งนะครับ
ครับ
เรือใหญ่ ก็เข้าไม่ได้อันที่สองจะเป็นแหล่งอาหารของปลาของกุ้งของปลาหมึกอะไรต่างๆที่เข้ามาอันที่สามนะครับ
ครับ โอเค
ถ้ามีคอกหอยก็มีลูกหอยเกิดถ้าไม่มีคอกหอยมันก็ไม่มีลูกหอยเกิดนี่เป็นธรรมชาติแต่ทางราชการจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ที่ฝ่าฝืนกฎหมายไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่ากฎหมายบอกว่าในเขตสามสามไมล์ทะเล
ครับ ครับ อ่ะ ห้าพันสี่ร้อยเมตร
คือห้าพันสี่ร้อยเมตรครับทุกคนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปโดย
ครับ แต่คุณจะไปตักในในข้อเขาไม่ได้
ไม่ใช้เครื่องมือ นะแต่ถ้าไปไปไปเอาของคนอื่นที่เขาที่เขาให้เขามีสิทธิ์อ่ะ
โอเค
ก็ก็กระทบกระเทือนสิทธิ์คนอื่นใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมท่านครับเอาละฮะขอบพระคุณมากนะครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ท่านสุทธิพงษ์คล้ายอุดมนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านบอกมาแล้วนะฮะคือให้แยกเป็นประเด็นนะครับประเด็นแรกเลยขนำตอนนี้อาจจำเป็นต้องรื้อแล้วนะครับเพราะว่าตามข้อกฎหมายไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่จะไปปักขนำอยู่ในทะเลได้สองเรื่องของชาวบ้านที่เข้าไปรุกนะฮะและขอโทษจะใช้คำว่ารุกก็คงจะไม่ได้เพราะมันเป็นทะเลสาธารณะอยู่แล้วที่เข้าไปแล้วก็ไปตักหอยแครงของผู้ประกอบการเขาที่เลี้ยงอยู่ในคอกผิดไหมผิดนะฮะอันนี้ผิดถ้าเกิดว่าเขาพิสูจน์ได้เอาคลิปเอาคลิปต่างๆนานาไปพิสูจน์กัน มีโทษเหมือนกันนะฮะอันนี้คืออีกมุมหนึ่งเรื่องของที่คุณอาร์มไปยิงปืนที่นำเสนอไปผิดไหมผิดเหมือนกันนะฮะตอนนี้เวลาหมดหรือยังครับ อ่ะเวลาหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะขออนุญาตตามไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราอาจจะลงพื้นที่ด้วยซ้ำไป ไปคุยเลยฮะว่าตกลง ข้อตกลงมันอยู่ตรงไหนจะเอายังไงและอยากจะเห็นเอกสารสิทธิ์จริงๆว่าตกลงไอ้ที่บอกว่าเอกสารสิทธิ์ที่มีการคุยกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะว่าจะสามารถลอยปากขนำได้หรือข้อตกลงเนี่ยแล้วบอกมีวางอยู่ที่จังหวัดเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวตามเรื่องเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองไปดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ